ป๋าคะมีอะไรจะฝากบอก FC ที่ ดูไทยโพสต์ติดตามเปลวสีเงินติดตามห้องข่าวไทยโพสต์หรือว่าดูไทยโพสต์มาโดยตลอดป๋าพูดกับ FC นิดนึงค่ะ
FC นี่โอ้โหของผมมันก็มีหลายคนนะ อ่านมานี่ดูนะนะทั้งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อันนี้ไทยโพสต์พัฒนาแล้วนะครับ
นี่
มีอะไร มีเอ่อทีฝ่ายทีวีออนไลน์ท่านอย่าอย่าอย่าอ่านหนังสือพิมพ์นะครับอ่านอย่างอย่าซื้อบ้างก็ดีนะครับเพราะเดี๋ยวหนังสือพิมพ์ขายน้อยเหลือเกินท่านไปอ่านออนไลน์หมดเดี๋ยวนี้ก็มีทั้งในยูอะไร YouTube
YouTube อ่ะ
อ่ามีเว็บไซต์
ค่ะ TikTok Facebook
มี TikTok Facebook อะไรเนี่ยขนาดเขาแผนกต่างๆเขาก็ทำกันไปแต่ผมนั้นไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ก็อย่างนั้นเขาก็ไปเห็นใน
ค่ะ
หนังสือพิมพ์
อืม
หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์อันนี้ก็ฝากเอาไว้แต่ว่าทั้งทีหนังสือพิมพ์เนี่ย บางคนก็บอกว่าเอ๊ะดูแต่ทีวีดูแต่ออนไลน์ ดูแต่ YouTube หนังสือพิมพ์ไม่ได้อ่านเลยสังเกตฟังดูแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยนะแฟนๆเนี่ยก็บอกเอ๊ะ วันนี้อ่านข่าวจากเว็บ เว็บจากเว็บดูจาก YouTube
ค่ะ ค่ะ
ร้อยสักเก้าสิบเก้าคนมั้งสักหาสักคนบอกอ่านจากไทยอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยไม่มีเลยแหมผมน้อยใจนะพิมพ์ตั้งแต่ทำทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ลงทุนไปเนี่ย ไม่มีคนเคยอ่านเลยแต่ต้องพิมพ์ทุกวันแต่คนถามว่าเออทำไมก็เลิกสิ
อืม
แล้วก็ทำแต่เฉพาะไอ้นี่อะไรทำเฉพาะ
อืม อ่าออนไลน์
ออนไลน์อย่างเดียวเขาบอกเออเขาบอกว่า
อ่า ไม่ได้
ไอ้ต้นไม้เนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ยมันงามพุ่มใหญ่เลยโอ้โหท่านเห็นยอดมันใช่สวยใหญ่ แต่ถ้าเรามันไปตัดรากมันสิ
อืม
ไอ้สักเจ็ดวันมันก็เหี่ยวมันก็ตายแล้ว
อ
เพราะไทยโพสต์เหมือนกันเนี่ย
ืม ค่ะ
มันเป็นรากเป็นต้นของ ออนไลน์ทั้งหมดเป็นของสื่ออินไอ้ยูที่คุณเห็นทุกวันนี้
อ่า อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ฉะนั้นก็ฝากให้ แฟนๆทุกท่านเนี่ยช่วยกันลดน้ำรากบ้าง นะ
ค่ะ
สักวันหนึ่งสิบห้าบาท
อืม
เจอที่ไหนก็ซื้อมาแต่ว่าหาซื้อยากนะเพราะนี่นะมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับไม่ใช่แบบซื้อได้
<laughs>
ยิงยิงมาก
ค่ะ
เพราะว่าไม่ค่อยมีที่วางขายแล้วต้องต้องต้องไปต้องขยายจริงๆต้องไปสั่งเอเย่นเอเย่นเขาก็ไม่ค่อยขายเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ
ค่ะ อืม
เมื่อก่อนก็มีร้านค้าขายเยอะเดี๋ยวนี้ร้านค้าขายเนี่ยมันริมถนนมันต้องอยู่ริมถนนทั้งนั้นน่ะ
เออ ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ห้องหนึ่งสองสามล้านเดี๋ยวนี้ห้องหนึ่งริมถนนห้องเป็นยี่ห้าหกสิบล้านเขาก็เลิกกันหมดแล้วเขาก็ไม่ไม่เขาไม่เอาร้านไปทำอย่างอื่นที่ผมนั่งแค่หัวตะปูขายซื้อวันละเล่มเราได้ห้าสองบาทสามบาทเนี่ย
เออ ค่ะ
แต่โพสก็เลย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 ลำบากไปเลยเลยขายยากไปด้วย
อืม อืม
หนังสือพิมพ์ทุกวันนี้ก็แต่ละฉบับเนี่ย เหลือหน้าสองนิ้วทั้งนั้นแหละนะเออก็เป็นลักษณะนั้นแต่ผมไม่หรอกไทยโพสต์ยังไงก็ต้องอยู่เพราะว่าอะไร
ค่ะ อืม
เพราะคนเอ็นดูเลี้ยงดูไทยโพสต์เห็นความในซื่อสัตย์จริงใจในการทำของเราเนี่ย
ค่ะ
มาก
อืม
นะพอสมควรแล้วก็อยู่ของเราตามฐานานุรูป
ค่ะ
ไม่ได้ไปฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมทะเยอทะยานอะไรของเขาหรอกนะกินอยู่ก็แค่นี้อย่างในหลวงว่าท่านพอเพียงนะ
ค่ะ
แล้วก็พอเพียงเดี๋ยวเราก็มันก็อยู่มาได้อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วจะให้ตอบ ผมนึกบอกว่ามันอยู่นอกเหนือของ
อืม
เงื่อนไขของคำตอบคำถามทั้งหมดของไทยโพสต์เนี่ยมัน
อืม ค่ะ
ตอบยากไม่รู้จะตอบตรงไหนนะ เออมันมันมันซับซ้อนจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องง่ายไป
ค่ะ
อืม
บางอย่างก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปตามหามัน
ไม่จำเป็น
ใช่ค่ะ
มันเป็นเหตุและผลอยู่ในตัวของมันเอง
ค่ะอืม
อืม
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะป๋าเปลวสีเงินของเรานะคะเอาเป็นว่าถ้าไปเจอไทยโพสต์ที่ไหนหายากนะคุณผู้ชมช่วยกันอุดหนุนหน่อยก็เล่มละเท่าราคาเท่าเดิมสิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ
<laughs>
อุดหนุนหน่อย ต้นไม้ก็มีรากฉันใดคนและสิ่งต่างๆก็ต้องมีที่มาฉันนั้นค่ะและนี่แหละค่ะคือป๋าเปลวสีเงินแห่งไทยโพสต์ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะโอ้โหวันนี้คุยกันยาวมากกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับครับครับ <laughs> ครับครับขอบคุณครับขอบคุณท่าน มีอุปการะคุณไทยโพสต์ทุกท่านด้วย